อันนี้ก็ เป็นวันทิ้งของนะคะ อันนี้เครื่องเอามาทิ้งแล้วสองครั้งสองงวดนะคะ เครื่องแต่ก่อนนี้ พี่ณีมีร้านคาราโอเกะ ก็จะมีเครื่องแบบนี้นะคะตอนนี้มันเก็บไว้ไม่ได้นะ แผ่นซีดีเก่าๆนะคะ โอ้โห ก็เก็บทิ้งนะคะ มาสองรอบแล้วนะคะ ไกลๆนู่นนะคะ วันทิ้งของ เอ้ย เป็นวันทิ้งของ เพราะว่า เดือนหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าปกติ เขาก็ จะมาทิ้ง ปกติก็จะทิ้งสมัยก่อนเขาจะทิ้งหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีรถมาเก็บตอนเช้านะตอนเย็น กลางคืนเราก็ทิ้งกันแล้วคนเขาก็จะมาวิ่งเก็บกันก็สนุกดี แต่ตอนนี้มันก็จะ ทำมันจะเป็นอะไรที่ว่าพวกเขาจะทำงานกันเยอะนะคะ ก็เลย มาจัดที่ทิ้งตรงนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยมาจัดว่าเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ที่แล้วแต่ กรมุนแล้วแต่เมืองนะคะ แล้วแต่อำเภอนะคะ เมืองไหนอำเภอไหนจะเป็นวันไหนนะคะ ก็ เขาก็จะมาทิ้งกันนะคะ อันนี้จนเขามีเวลาให้3 ชั่วโมงค่ะ <laughs> มาทิ้งของ เราก็จะเริ่ม พี่ณีเดินมาสองรอบแล้วนะคะ ก็ ที่เขาทิ้งกันก็เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บนะคะ บางคนเขาก็อยากเปลี่ยนของใหม่นะคะ ก็ ของเก่าก็ทิ้งบางทีก็ มันก็เลย เขาจะหอบหอบนะ มันก็ดีอย่างนะคะที่ว่าคนที่ไม่มีรถนะอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็เอามาลากมาทิ้ง เดี๋ยวพี่ณีมาขอตัวก่อนนะคะ ไปทิ้งของนะคะว่ามี อีกหลายรอบนะ มันก็ จะเป็นต้องทิ้งนะคะ ยังมีโทรทัศน์ ยังมีเครื่องเสียงเครื่องอะไรที่ว่า เราจะเอามานะคะ เพราะว่าปกติบ้านเราบ้านเมืองเรานะคะ ของอะไรหักของอะไรพังเราก็จะซ่อมได้นะคะ แต่ที่นี่ถ้าสมมติไปซ่อมมันก็จะแพงกว่าซื้อนะคะ ก็ยังดีที่ว่า เรามีที่ทิ้งนะคะ โอเคนะคะ